่กาคณต้อง่อันเนาะ่ล้ตีอัใส่ปิดวิปปิวต์สัต่เีเท่าไรเอ๊ยมัน่เ่านะปี้จ็ดสิบลินเหอไเลี้ยงจะปอืมเสียงพวกล้าๆแล้ว บบนีไม่ให้เองหรอทำไยังไาหกสามพันมาเปิด เรียบร้อยแล้วพ่อยสสองเอียรเหรี่สิบสออียรใบเป็นเดียบตึงตามเ่าไห่ไม่มต้ตามตงสานอาเจ็ดแเกาสิบสองสสามสี่ปดเก้ายี่ส

เจแล้วก็ติรังหันติมเต็มเองวะมันไปเองมดามก้นเดีเจ้าองตาด้วยละ่ะห่วอะไรไแล้วเจ้สีส่กันนะ้มันยง

สองดีกี่มักตามก้นนะเรียกร้อยว่าเจ้าวันีมักตามก้นคอยไลฟ์เต็มเต็มแบบนี่ได้เต็มสี่าจะไปควนโมได้เต็มซี่สี่จะไปจับแม่นมีซีอยู่ซี่สองจะไปจับสี่สามเอาไปสี่สามนั่นแหละเป็นจะเมื่อให้แต่ลูกนกคนบอกเนาะให้แต่ลูกค้าบอกในน้ำใครได้ลูกค้าบอกเนาะงามบอกได้เต็มสีแล้ว dòng sáng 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 8 9 10 sáng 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 ชรสงสงสอสาสจ็จสงสหเ่สองสกดสนึ่สองมสี่ห้าหกเจ็ดดเก้าสิบหนึ่อามี่ห้าหดดเก

ม่ด oh, ังต oh. oh, ี่ว่าจะไม่ได้ยินหรือเปล่านะไม่ต้องดอะรเีงวินัชี้ชี้ไ่เป็นชี้ไ่ชีเหลืองอ่อนโอ้หงวงชี้ก็เพื่ตะโดดเหรอ เปิดเปิดโฟแค่นหนซี่ขึ้นเขาหนาเปนตั้มแปดท่านอื้มดื้อๆชีเขียวมาเรียงดิสามตัตังตั้าามตัมห้าตัม

ใส่ใส่สิบใบใส่ยู่ใส่พี่เดียมาแล้วพี่มตั้เอาเลยไม่อตั้มไาไปไดวหนึ่งหาตั้มใชมามตั้มังไหนอยเอาหตั้มน่ะเจ้ากบอกหาตั้มก็มาสิบบสามตั้มี่หาตั้มจะมาถิมเซตสนไปหาตั้มมันจะมาสิบาทอันนี้สตั้มอันนี้สาตั้มสิบบามตั้ออพี่หาตั้ม้สองสาหใบสาสใบมาใส่มาบใบอ ก็เบาไปล้วสรุปแล้วอันังสีน้อเออเอออเอ้าใครก็จะอันนี้สเยียวไหมเออมันนถือเนาะยูเหกไป้นี่ไประยเสียหกระยะเสียหกห้าออมันหาโอ้ห,น,ห,น,หนึ<า> เน่งสอ6ใบสอเบตึงต e okay. okay. so mm. ั้มะเปิดใบตึงตัมเปิดใบตัมเปดใบเปดใบโอเคูเรื่องกินไปแล้วหน่สมเอเปิดแรกอ่ะใช้ายานกินใช่กินเลยยาแปดงเซิร์อเจ สี่สองเอวเต็มเต็มออกโดนสาเอียวเต็มเต็มแล้วตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอี่หเบอี่ะอยวหนึ่งสองสามสี่ มุไหนเดิน้ายไหนอืมไปตั้มเจ็บไปเอานึง่เจ็บเจ็บไปอาการโควิดเป็นไรเจ็บดังฮะเจ็บดังเจ็บิ้อเจ็บขิงอยากนอนปวดน้ำกระดูกวดอะไรเจ็บดังเลยอันนี้เจ็บขิงปวดอแตรไปตยเจาไปเตะตะก้อประธานเจ้ากัน ออ้กำลังกายโอกำลังกายร้เนอะเก็บคิงเก็บมันโดนเนือตัวเองเก็บคิงเก็บคอน่าดเจนอย่กนี้นอขึ้นหนึ่งนี่ไนที่สองอีก่บากหนึ่งใส่กไรนอนเลยเมื่อยเอ้ยไปทำอะไรโมางไปไปได้แล้งคนหรอจตาายักูยิไกลเงานใส่นันไปนี่อะไร จะไปนไม่ไปเลยไปนอนอ่ะอุดต้นยดใดสุดโค้งขก็ตาบัง้โลกก็เล่นเบเมืออะไรนะก็สบายจนวนนวายไปไมเอาเงินเลย้าปลาอ่มารุ่งหูกินอะโอยมาต็งกันที่มาเต็งซ้ำนี่พาพรุงเพื่อนคนนงอู้ยอะเพลกซมารุมัลโไม่ดต่อนตรวจบุยัง อาทิตย์นึงพักเต็มที่ไปเลยหายนี <otros app let> ่มากินะรก็นอนกินอกนอนอาทิตย์หนึ่งเลยสามเอาปด้วยเอาไปด้วยสยตปด้วยม่หเลยไงใสเงไปม่หเลนี่สามจีหาเรีกที่เขาเรียนว่ออกต็มสามเลยเต็มสามโอ้สุ่ม ต4นสีหามันอาจจะติดจานใหนีกระเป๋าเปล่วดิหม้นี่กระเป๋าต้างหาเลยสาตาถูกตานังกับเขียนขึ้นเหมือนกันีเแล้วไอแบบนี้ ใส่สื้อเป็นตัวลงยกตรวจันบ่ได้ันเจอกันบ่ไรไมาเด่นน้ำเดอบนเงียบเดือบเป็นาัรวจ้น้ตน้พอลน้วสักกว่านี้เ็บคอาหมูไดตหนง món pháo mò, giải thích mò, gây ăn đến lây ăn sau mấy câu sợ tôi và gây ăn không món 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 đã tâm tâm anh có, Mình có

เดี๋ยวนะเขมานหนก็ตงนี้เนี่เป็ามคุณ้เดี๋ยวอจห้เ็งมแปดตเาเอาปกกาทาตัเดี๋ยวใสิบน1่สองสามสี่ห้าหกเจ็ปเก้าสิบไปเกันทั่วนาได้มครับเริ่ สห้าเจปสเต็งสามคุณพระเจ็มาซานไปสิไปลอม่หนดูดูเขามได้ใจเป็นแสนอีกเ็กตามเด็กตําเต็งตําเต็งตําคุณพระเด็เต็งตํำมัอนบเจ้าต็่สาต็งสามเา่ที่เรอันชี้เยังไโอไปเดยพูดี ชี่เลียงนีม่นมากเนะบะต็งสาม่นกันบเตงสามก่บะเ่นะจะไดบตงแล้วันุงต่ำยงนมากกกดแเงกเดแปดเจองนแดงเจ็ดแอจดแปดอยหกเปองกเอาดแปยเจาปองดแปดจแเจองแเอาดอาไเอป Thôi em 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 xin em em xin em xin xin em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  xin xin em xin

เต็งสามพูนหักเยวห้เยวเนี่ยใช่ยังดีปทองเต็งทองเต็งเต็งตึ้งเติงทต้งติงอหาเอวนี่ล่ะอ่ะเจ้หขากับหกซีนี่ไม่อยู่ตามสามเด้อติงหกมาเตงสามออยังยังตึ้งสองสามอีกแล้วสาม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 เต็า

หนสองสามหเ้บมือท่านไหนอ่อนวหนึ่งสองสามสี่ห้าจสบ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเลยดองสหาหิ เดาบบ้ากยี่สิบเต็งสามโอเคได้ไปออกกีฬาบลางไ้องเว้ยโอ้่องสาม trăm này đâu cơ không có nhanh nhanh khen ngộ nhất cái gì đấy cũng ngộ thế cả Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn là hoặc kêu kêu đó Chưa mà không tham vọng mọi người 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 อยู่ตําเดียวโอเคยินซีคันคันมันเกินเิด่ะอเิดบ่อ่ะอยู่ตําเดียวเลยเปิดเอาตําเดียวไปใส่านมันเกินอนี่บ่เออ5ซุมเน1 2 3 4 5หลบนาะเอาขึ้นไางนีบ่เกินอก6ซุมยังละคึงจบเอาปา6ซุยังละคึงอือ เรามมีสูงเอะเตี่ยนสามเตี่ยวสามตำติงต่ำใจเหอสอง่เดลอะไปสมยไปสเ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกิบยี่ิสมส่สิบ้าหกเจ็ดสิบแปดสิบย่สยี่สิบองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดสอง

ว่ามันสิดปวดปาดไปคุณไหมเต็งสามพัวิสัยนี่เลยนะสิ่งสาสิเมันอีกุศลจังใกอยู่กับตัวคุณไหรเอาไปให้หมอตรวจเด้สบสอสาส้เ็เก้าสิบ เจ็ดยี่สิบแปดใบมึงสิบแปสาม่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิดงสิบห้าเจ็ดปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สองยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายีหกยี่เจ็ดแปดเอาเิมส่ส่องสยี่เจสด